การบันทึกไฟล์วิดีโอการสอนสำหรับครู เราจะใช้โปรแกรม Camtasia Studio ค่ะ ขั้นแรกนำเมาส์มาคลิกที่โปรแกรม รอสักครู่ให้โปรแกรมปรากฏขึ้นมาค่ะ เมื่อโปรแกรมปรากฏขึ้นมาที่หน้าจอของเราแล้วดังภาพนะคะ ส่วนแรกจะเป็นการเลือกบันทึก วิดีโอที่เราต้องการ ส่วนที่ 2 จะเป็นการเลือกบันทึกวิดีโอจาก PowerPoint Presentation ส่วนที่ 3 จะเป็นการนำไฟล์ Media เข้ามาใช้งาน แล้วส่วนที่ 4 จะเป็นการเปิดไฟล์วิดีโอที่เราบันทึกไว้ค่ะ สำหรับการเลือกบันทึกไฟล์วิดีโอการสอนสำหรับครู แนะนำให้ใช้การเลือก Start a new project by Record the Screen เพื่อที่เราจะได้บันทึกเสียงของเราและภาพเคลื่อนไหวต่างๆ ในขณะที่เราทำการสอนนะคะ แต่ถ้าหากว่าจะเป็นการนำเสนอด้วย PowerPoint ที่เราสอนก็ให้เลือก Start Record a PowerPoint Presentation ค่ะ คลิกปุ่มโอเค จะปรากฏหน้า New Record Wizard ขึ้นมา ส่วนแรกนะคะจะเป็นการเลือกพื้นที่ในการปรับขนาดหน้าจอนะคะ จะเป็นการเลือกพื้นที่ในการปรับขนาดหน้าจอว่าเราต้องการส่วนหน้าจอขนาดใดให้เราสามารถเลือกเองได้ ส่วนที่2นะคะจะเป็นการเลือกเฉพาะหน้าจอที่เราต้องการ แล้วส่วนที่3จะเป็นการเลือกแบบเต็มหน้าจอนะคะ Full Screen จากตัวอย่างเราจะเลือกแบบ Full Screen ค่ะ คลิกแล้วเลือกปุ่ม Next ค่ะ ลักษณะของการนำเสียงเข้ามาใช้นะคะ ก็จะเป็นการนำเสียงจากไมโครโฟน แล้วลองทำการเทสเสียงดูค่ะ เสียงของเราก็จะปรากฏออกมานะคะ Next และเลือก Finish ค่ะ ตอนนี้เรามาทำการบันทึกดูนะคะ เลือกปุ่ม Record ค่ะ ตอนนี้นะคะเราได้ทำการบันทึกเสียงของเรา และการเคลื่อนไหวของเมาส์ การเคลื่อนไหวของภาพต่างๆ ใน ขณะที่เราบรรยายไปด้วยนะคะ ตอนนี้เรามาทำการสมมุติการสร้างกล่องโฟลเดอร์ที่บริเวณหน้าจอกันค่ะ การสร้างกล่องโฟลเดอร์นะคะ ขั้นแรกให้คลิกขวาที่เมาส์ แล้วเลือก New จากนั้นคลิกเลือกโฟลเดอร์ค่ะ โฟลเดอร์ที่เราต้องการก็จะปรากฏอยู่บนหน้าจอ แล้วทำการเปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์ค่ะ เมื่อทำการเปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์แล้วให้ทำการกด Enter เพียงเท่านี้เราก็จะได้โฟลเดอร์ที่เราต้องการแล้วค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นการเรียนรู้การใช้โปรแกรม Camtasia Studio ในการบันทึกเสียงขณะที่เราทำการสอนค่ะ